ลงแบบไหนอะ
สวัสดีครับ
หนูก็จะพายเป้ไปด้วยหมอเซ็งไปด้วยนะอาจารย์
วันนี้นะครับมาที่
เจ้าที่เจ้าที่เป็นอะไร
กฤษดานครนะครับ มาหาทีมงาน
จัก เจ้าที่เป็นทีมงานที่
บอสพี่ตุ๊กก็ให้แจ็คสันพี่ตุ๊กก็เสียใส่กระเป๋าจิ๊กจักไปแล้วก็เบะลงไปเลยนั่นคุยนี่
<laughs> นะครับก็ มาส่งสินค้าครับ สมุนไพรคุณหมอเสงนะครับ
ออนไลน์
ตอนนี้ก็
อาจารย์หนูว่าเนี่ยเชิญอาจารย์เทศให้หน่อยวันเสาร์จ้ะ
ส่งมาที่เรียบร้อยนะครับ วันนี้ เพิ่งเดินทางมาถึงนะครับ ก็ส่งสินค้าเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ก็มาถึง
ในห้อง
นะครับ
ในห้องกลุ่มนั่นแหละอาจารย์
อันนี้คือ พี่วรรณาครับพี่วรรณาคนสวยแห่ง
จ้าจ้าค่ะนี่ค่ะ ค่ะ
กฤษดานครนะครับนี่ครับ สินค้าส่งเรียบร้อยครับพี่วรรณาวันนี้เอายาหอมเนาะ
ทำไมพี่นาไม่
ยาหอมกับอะไรครับพี่นา
ไม่เข้า
ยาหม่อง ยาหม่องเนาะ อ่ายาหม่องอ่านี่ครับพี่นา
ทำไมอ่ะ
นี่ก็รับเงินไปหลายหมื่นแล้วครับ
สวยได้ไงสวยจะตายก็โชว์หน้าที่สวยของเรานี่ก็
นะครับ สมาชิกที่ ยืนยาวมีสมาชิก
สวยจริงๆอ่ะก็โชว์ให้เขาเห็นอ่ะเขาจะได้รู้เพื่อนเราก็จะได้เห็น
มากมายวันนี้มากับท่านอาจารย์ตู่ครับนี่ครับ
สวัสดีค่ะ
ครับวันนี้วัตถุประสงค์เราคือมาส่งสินค้านะครับ
มาเยี่ยมเยียนหวัดดีปีใหม่นะคะ
ก็แบ่งปันเราที่
ทีมงาน แถวอะไรเมืองทองธานี
กฤษดานครครับ
กฤษดานครนะคะ น่ารักมากเลยนะคะ อย่างพี่นาพี่อะไร
พี่ท่องครับนี่ครับพี่ท่องพี่ท่องสวัสดีพ
พี่จักรนะคะ เออสี่มาชิกน่า
น้องชาวโซเชียลหน่อยเลยพี่ท่องโอ้พี่โอ้พี่จักรครับพี่จักรโทษที
น่ารักมากเลย
นะครับพี่ท่องยังไม่ออกมาครับนี่คุณตุ๊กครับคุณตุ๊ก
สวัสดีค่ะ
ซึ่งฝากด้วยนะครับคลิปนี้นะครับอยู่ที่ช่องศักดา channel นะครับซึ่งเป็นช่องสุขภาพดีนะครับ แล้ววันนี้ท่านที่มีปัญหาเรื่องความดันเบาหวานนะครับเดี๋ยวจะฝากท่านอาจารย์ตู่นะครับแนะนำลูกค้าสักนิดหนึ่ง นะครับ
แนะนำอะไรนะ
ถ้ามีปัญหาเรื่อง ความดันนะครับเบาหวานหรือว่าไขมันอุดตันนะครับเดี๋ยวให้อาจารย์ตู่แนะนำสักนิดหนึ่งอาการเหล่านี้จะเป็นยังไงบ้างครับเราต้องใช้ตัวไหนครับอาจารย์
เราต้องใช้มันมีตัวสตาร์ไลท์เนาะ
ครับสตาร์ไลท์ตองหนึ่งนะครับเดี๋ยวผมจะปักหมุดให้ดูนะครับ
อ่า ใช่สตาร์ไลท์ตองหนึ่ง จ้ะ คือร่างกายมนุษย์คนเราน่ะ
ถ้ามันล็อกมาแล้วนี่ก็
การ การเจ็บป่วยของเรามีสองสาเหตุเนาะ
เราสามารถควบคู่กับยาโรงพยาบาลได้
มนุษย์คนเราก็คือ สาเหตุแรกคือการถูกกระทำโดนรถชนตกต้นไม้เกิดอุบัติเหตุทีนี้การถูกกระทำเราก็ไปหาหมอถูกไหมคะหมอแผนปัจจุบันทีนี้สาเหตุที่สองของเราคือการเสื่อมโดยธรรมชาติ
ใช่ครับ
เราเกิดมาเราใช้งานมันเยอะทำงานหนักอย่างเงี้ยร่างกายเราก็เสื่อมนะคะ ก็จำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องดูแลด้วยสตาร์ไลท์ตองหนึ่ง ดูแลโรคเสื่อมเราให้ร่างกายเราแข็งแรงซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอนะคะบำรุงตั้งแต่สมองหัวใจปอดตับไตฟื้นฟูทุกระบบ อวัยวะข้างในเรานะคะให้แข็งแรง อาการที่เราเป็นอยู่ก็จะเบาบางไปเราต้องดูแลนะคะวัยเรานะ ถ้าวัยไหนสามสามสิบขึ้นไปเราต้องดูแลสุขภาพเราแล้วนะคะเพราะร่างกายเราเริ่มเสื่อมแล้วนะคะแล้วอีกตัวก็คือตัวขมิ้นชันนะคะใครเป็นเบาหวานความดันไขมัน ขมิ้นชันหมอเสงไม่เหมือนตามท้องตลาดนะคะบอกลูกค้าได้เลยนะคะสมุนไพรในนี้สามสิบสองชนิดนะคะช่วยอะไรได้บ้างดับกลิ่นตั้งแต่หัวจรดเท้าเลย คนเราน่ะมีกลิ่นทุกคนนะคะกลิ่นปากกลิ่นตัวกลิ่นลมหายใจกลิ่นทางเดินอาหาร เลอเหม็นเหม็นเปรี้ยวหรือเหม็นสาบผู้สูงอายุนะคะพอเรามีอายุมากขึ้นสารพิษในร่างกายเราเยอะจะมีกลิ่นเนื้อกลิ่นตัวเนาะ จ้ะก็ตัวนี้ดับกลิ่นตั้งแต่หัวจรดเท้าเลยแล้วเอ ขับสารพิษอาหารการกินเราอะค่ะทุกวันนี้เรา เราซื้อกินอย่างเดียวเนาะสารพิษสารเคมีตัวนี้จะขับสารพิษออกจากร่างกายเรานะคะ ดูแลทางเดินหายใจเรานะคะสร้างภูมิต้านทานภูมิคุ้มกันคนที่เป็นกรดไหลย้อนนะ ฟังดีๆนะคะกรดไหลย้อนภูมิแพ้หรือว่าเป็นเบาหวาน ป้องกันไม่ให้ เบาหวานขึ้นตาพูดง่ายๆนะแล้วคนไหนที่ทาน เคมีเยอะๆนะคะทาน ยาปฏิชีวนะเยอะๆทานเคมีเยอะๆเนี่ยตัวนี้จะขับออกจากตับจากไตให้เราให้ไตเราสะอาดให้ตับเราสะอาดนะคะก็ฝากด้วยนะคะคนที่นักดื่มนะคะตัวขมิ้นชันหมอเสงนะคะช่วยท่านได้ค่ะ
ครับสวัสดีนะครับ ก็ขอบคุณท่านอาจารย์ตู่นะครับที่ได้มาให้ข้อมูลนะครับ
ค่ะ
ถ้าท่านมีปัญหาตรงไหนนะครับ ก็ติดต่อมาได้เลยนะครับ ที่เบอร์ ศูนย์ แปด ห้า หนึ่ง หนึ่ง เก้า หก ห้า เก้า หก สอบถามฟรีครับ ไม่เสียสตังค์นะครับ วันนี้ก็ต้องขอบคุณนะครับ ท่านอาจารย์ตู่ให้ข้อมูล ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ ยังไงก็ ทักเข้ามานะครับที่ ศักดา channel ก็ได้นะครับ เพราะว่าสินค้าคุณหมอเสงทุกตัวทุกรายการนะครับ ก็มีให้บริการนะครับสำหรับ
สองกล่องใช่ไหม
พี่น้องที่มีปัญหาสุขภาพนะครับ
แม่คะฟังไม่ชัด
ถ้าคุณ สุภาพสตรีนะครับที่ มีปัญหาเรื่อง
ไม่เลยน้องก็ซื้อไปกินร้อน
อาระบบภายในนะครับ ก็เชิญนะครับ
สวัสดีค่ะแล้วระบาง
ๆสวัสดีค่ะ
ติดต่อมาได้เลยนะครับ ถ้าจิตสดานครนะครับ อยู่ที่ตรงนี้เลยครับ ที่พี่วรรณานะครับ พี่วรรณาเป็นตัวแทนอยู่ตรงนี้นะครับ มาแล้วครับนี่พี่ท่องคนสวยครับ พี่ท่องมาแล้วครับ พี่ท่องครับ สวัสดีพี่น้องหน่อยเร็วนี่ครับ พี่ท่องซึ่งทานนะฮะนี่ครับ พี่ท่องสั่งเอายกยกสินค้าขึ้นมาหน่อย
สวยนะกินคอลลาเจนนะ
อ่ายกยกยาหอมมาให้พี่ท่องหน่อยครับ
มันได้ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยพี่
ไอ้นนยังไม่หมดสั่งของอาจารย์ไว้ยังไม่
พี่ท่องก็สั่งยาหอมนะครับ นี่คือยาหอมน้ำนะครับ ที่พี่ท่องสั่งนะครับนี่
ดีค่ะดีค่ะเยี่ยมค่ะ
คอลลาเจนเนี่ยอาจารย์
นี่ครับ
ชอบแบบชงกับน้ำเย็นหรือชอบชงน้ำอุ่น
อ่า คือยาหอมของเราไม่ต้องไปชงน้ำอีกแล้วครับเขย่าทานได้เลยนะ
น้ำร้อน
ลูกค้าสั่งเดี๋ยวจะเอาไปให้เขา
ครับ อ่านี่ครับ
เออสุดยอดมาก
แจ๋วครับนี่
แล้วของพี่ไม่เอาอ่ะ
อะไรอ่ะ
ลูกค้าสั่งนะครับ
กินอีก
ก็สั่งไปให้
ก็เอาสามขวดเอง
อ๋อ อ่าไม่เป็นไรครับดีทุกตัวนะครับ หรือ
เออแกกินประจำแหละดีละสาม
ท่านที่มี
บอกว่า
สนใจนะครับก็
ขวดสามขวด
ขวด
สั่งมาได้เลยนะครับ
เลย
เอา
ที่
ตังค์เขาพอนิดพอหน่อย
วัน
ที่พี่นาก็ได้พี่ท่องก็ได้นะครับ หรือพี่จักรก็ได้เป็นตัวแทนอยู่ตรงนี้นะครับ อ่าสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ขอบคุณเดี๋ยวคลิปหน้านะครับ เราจะ อ่า มี ข้อมูลดีๆนะครับ มาฝากพี่น้องที่รักสุขภาพนะครับสำหรับวันนี้ก็ศักดา channel ครับ อย่าลืม ฝากกดติดตามกด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ